เอาละกลับมาอีกครั้งกับ TR สี่สิบเอ็ด และวันนี้ก็ยังอยู่กับเกม n-age Awakening ครับ ล่าสุดทางเกม n-age Awakening ได้ประกาศออกมาอีกครั้งแล้วว่าสามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราลองไปโหลดกันเลยนะฮะ ก็ก่อนไปรับชมขอฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งร้อย คนครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าใครที่เข้าตามหน้าเว็บปกติพอเปิดมาเราจะเจอหน้านี้ใช่ไหมฮะนี้ให้เรากดไปที่โฮมเพจของเขาครับ โอเค พอเข้าหน้าโฮมเพจมาแล้วมันจะเจอหน้านี้ครับ ให้เรามาตรงนี้เลยครับ ดาวน์โหลด พอเข้ามาหน้านี้มันจะบอกความต้องการบาบาบาไม่ต้องไปสนใจ เราไปที่ VFun Launcher Download โหลดเสร็จปุ๊บมันจะมาอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เรารันโปรแกรมขึ้นมาเลย มันจะถามหาภาษาเราลองดูมีภาษาไทยไหมมี อ่าเราไปภาษาไทยก็ได้ง่ายๆ อ่ะโอเค เสร็จมันจะมาหน้านี้ครับ ให้เรากดต่อไป ตกลง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะวางไว้ที่ไหนครับ ไว้ที่ Drive F นะครับ แล้วถ้าทางที่ดีก็น่าจะสร้างโฟลเดอร์แยกไว้ก็ดี สร้างโฟลเดอร์แยก แต่อันนี้มันเป็น Launcher นะ Launcher มันคือตัวดาวน์โหลดนะครับ ไม่ใช่ตัวเกม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่ายังไง ผมก็ติดตั้งไป โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็ run after install ก็คือให้เปิดขึ้นมาเลยไหม ถ้าไม่ก็กดติ๊กออก แต่ถ้าจะให้เปิดขึ้นมาเลยก็ติ๊กไว้แล้วก็ปิดเลย ทีนี้เดี๋ยวมันก็จะรันโปรแกรมขึ้นมา มันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหน้านี้เสร็จก็ล็อกอินเลยตาม ไอ ดี เรา พอเสร็จแล้วก็ล็อกอินครับ พอติดตั้งเสร็จล็อกอินเรียบร้อยก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ มันมีหลายเกมให้เราเลือกเนี่ยของ VFun นะครับ แต่ถ้าเราจะลง n อ ก็ประมาณนี้นะครับ มันสามารถติดตั้งเกมได้ครับ เรากดติดตั้งเกมไปก่อนครับ มันจะให้เข้ามาเก็บไว้ใน Drive C เลย ก็ดีนะ เกมมันไม่ได้ใหญ่ เก็บไว้ใน C ได้ครับ แล้วก็รอครับ เกมมีขนาดแค่ สามร้อยหกสิบสอง เมกเอง เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ ทีนี้เราก็ select language นะฮะ จะไทย English อ่ะ ไทยก็ได้ อ่ะ เราคนไทย ไทย select ไป ทีนี้ก็จะขึ้นมา แล้วก็ next ตกลง อ๋อ โอเค ตะกี้มันโหลดเป็นข้อมูลเฉยๆ อันนี้คือเรากำลังจะ install เกมนะฮะ แล้วก็เลือกตามสเต็ปครับ ผมเลือกไปที่ Drive F อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บ แล้วกดติดตั้งครับ ก็ตอน install มันก็จะลง Net Framework ให้เราด้วย เราก็ไม่ต้องไปอะไรของมันนะครับ เราก็ปล่อยมันไปจนมันเสร็จ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับเอ่อ Net Framework ผมไม่ผ่าน เอ๊ะ แต่มันบอกเริ่มเกมได้ เราลองกดเริ่มเกมไปดู ไม่เป็นไร ลองดู น่าจะยังเข้าไม่ได้ครับ ถ้างั้นเราลองไปเช็คว่าตัว อุ้ย เขาได้วะ เขาได้ครับ เข้าได้ เขาได้ครับ มันเข้าได้เลย แล้วมันสามารถสร้างตัวละครได้ด้วย อ้าว ถ้างั้นก็โซโล่ไปเลยแล้วกัน ก็ให้เลือกเกิดได้สอง map เหมือนเดิม บาบอนกับ Liberty Land ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องเลือกบาบอนครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ถ้าเราสร้างตัวไปแล้วแล้วมันแล้วของมันเข้าตัวนี้เลยปะวะ <laughs> กลัวจัง <laughs> กลัววะ ตั้งชื่อดีๆหน่อยก็แล้วกัน F R E A K Fix เอ้ย สีส้มดีก้าวไกลอ่ะ โด หมุนไม่ได้อะไรไม่ได้เลย โอเค ไม่เป็นไร ลองดู โอ้ พอกดมันต้องกด confirm ด้วยฟรีกช็อตแมนตัวเล็ก อ่าคาร์ดมาเที่ยว เออโอเค confirm confirm เอ้า เข้าไปในเกมได้เหรอ Into the game อ๋อโอเค ก็คือรอเซิร์ฟเปิดครับ แต่สามารถเข้ามาสร้างตัวได้แล้ว เรียบร้อย หน้าตาก็คล้ายๆเดิม เพราะฉะนั้นก็เท่านี้เลย แล้วก็ก็ end ไป แสดงว่าเราสามารถเข้าไปดูในหน้า interface ได้แล้ว เรียบร้อย วิธีโหลดเกมทุกอย่างเนาะใส่ให้ไว้หมดแล้ว ทีนี้ก็ช่วยๆกันนะครับ ซึ่งล่าสุดผมเหมือนว่ามันมีแคมเปญมั้ง โอเค อีเวนต์การสร้างล่วงหน้านะฮะ n-age Awakening พร้อมให้ดาวน์โหลดบน VFun อย่าพลาดโอกาสนี้ในการสร้างคลาสโปรดชื่อตัวละครของคุณชวนเพื่อนๆมาสัมผัสโอกาสนี้ แสดงว่าตอนนี้สามารถเข้าไปสร้างตัวละครได้อย่างเดียว ยังไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ แต่ที่แน่ๆสามสิ้นเดือนนี้ สามสิบ พฤษภาคมนี้ได้เล่นแน่นอน เพราะฉะนั้นให้ทุกคนมาช่วยกันสร้างตัว แต่มันไม่ไม่มีของให้เราเลยนะ แต่สามารถสร้างได้แต่วันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะก็มาช่วยๆกันโปรโมทเกมให้เขาหน่อย เราจะได้มีชุมชนที่มันใหญ่ขึ้นสำหรับ n-age Awakening สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ